เดี๋ยวให้พี่สาววิ่งหมาขึ้ขไปให้ถามแต่ได้กัปากพไมู่้ได้บอกความประทับใจบอกความในใจกับเขามีเลขหอึ่งเอาพี่สาวสุ่มจากเลขเรอครับเขามีเลขหนึ่งถึงหมาเลขห้าสิบหนึบครับเลือกมาสาเลขเอาเลขสามหมายเลขสามหมเลขยสิบห้ายี่คนแรกบอกไปทีเราสามเลขเลยครับพูดเดียวเลยครับ เลขหนึ่งครับนี่ห้ารับหครับห้าสิบคร้าสครับขราี่สิ้าไมมาี่สิบ้าาสิไม่มาขอห้บ่อ่มเอาเป็นสี่สครับอาเลขสิตบไว้หน่อยี่สครับพูดอะไรก็ได้กับพี่บาเชิญเลยถามคำถามบอกความ

แต่ว่าเสียดายว่าวันที่มาตามอ่ะกดปัดไม่ทันแล้วแต่ไม่เป็นไรพี่ก็ดูจากทวีตอะไรนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณนะที่กลับมาวันนี้ทำให้พี่แบบว่าต้องมา,าเจอหนูแลารักหนูมากๆเลยหนูเป็นเด็กด,ดีมากเอาขอี้วิตารณูมาแต่แต่แต่แตแต แล้วก็รักแฟนคลับรักแม่ๆไปเรื่อยๆนะคะให้ย um ัง่อจะติดตามอยู่ในตลอดให้ไงไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ใจดีแล้วใจดีเศ้าแล้วนะครับถ้าหมายเลขต่อไปของเรานะครับหมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่ง พงศ์เมื่อกีบอกเป็นเดกดีนี่แม่แม่ตลาคนีใคร้จไม่าข่่มข่ก็แม่ใหม่ใหม่เหมือนกันตตามซีเดียว้ไปตกล้ไปกลเ่องเก่าแล้วเอเก่าแล้วค่ะก็อาจจะพติดตามมา่นนเท่าไหร่ขคนแม่แม่ที่อยู่มานานนะคะแต่ว่าเอที่เ็คือเระว่าทุกคนตลาดที่เขาสามารถในความเป็นศิลปินสุด ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงไม่ได้เป็นแค่น,นักร้องแต่ว่าเราเห็นจากสิ่งที่ผลงาน,นต่างๆกการทำงานก็หวังว่าเราจะได้เดินต้นทางกันไปอย่างนี้ทุกคนต่อไปเรื่อยๆนานๆแล้วก็จะมีผลงานอะไรเชื่อว่าแม่ๆทุกคนพร้อมจะซัพพอร์ตแล้วติดตามนะคะเสนอเงนะคะรักนะคะแล้วก็รอดิสิตี้มากๆเลยที่ปล่อยมานะรอน้อพิกด้วยครับ เราเขาหมายถ44ครับคนไหนเออ44นี่่ด้นหลังเลยยุ่งเลยยุ่งไปหรอบางต่แต่เขาพาซาไทไม่เก่งก็เลยเรีแล้วคุณภาษอันกนได้ไหมใส่คนได้ไหม ね、あ大好き。 โอเคนั่งคิวนั่งคิวคิวโซมาขอบคุณมากครับบมก็หน่อ,นอยหนึงทีอ่าเป็นหน่วยหน่อยได้บอกได้ทำกระทำวันนี้ดูเซนมาครับก็ดีใจนะครับที่ดีใจทุกครั้งครับที่ได้เจอรุกแล้วก็อ่าผมอาจจะมาเป็นลูกใหม่ให้กับใครบางคนนะครับก็ก็อยากให้มีความสุขไปได้วยกันนะครับสำหรับ ลูกที่เก่าแล้วก็ก็ก็แปลว่ามีความสุขมาด้วยกันตลอดทีนี้ไม่ว่าจะอะไรก็รู้สึกว่าตอนที่เจอกันเ่ยอยากให้ทุกคนมีความสุขแค่นี้ก็พอแล้วให้เราคุยดีแล้วครับมีความสุขนะครับทุกคนวันนี้มีเชื่อว่าไม่ใช่แค่ที่บารแต่ทุกคนก็มีความสุขเช่นไหมอาการนะครับผมเดี๋ยวเราให้ผู้บริหารเรามอบของที่บาร์ชนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเชื่อให้คุณ